โฟร์ธ
น้องเฟิร์สห้องครูเติ้ลค่ะ
ไปสามทับหนึ่งไป
ไบร์ทห้องครูนุชค่ะ
ออแกน
พาต้าห้องครูนุ้ยค่ะ
ออแกนใครมารับออแกน
น้องติวห้องครูนุ้ยค่ะ
อ๋อโอเคค่ะปะเห็นวิ่งมาไม่
ครูปายคะน้องน้องโฟร์ธค่ะ
โฟร์ โฟร์ธนี่คุณแม่อยู่นี่ลูกโฟร์ธ
ยาดาห้องครู ห้องครูเติ้ลค่ะยาดาพอสห้องครูนุ้ยค่ะ น้องเกดห้องครูนุชค่ะ น้องเกดห้องครูนุชน้องวิกกี้ห้องครูวางค่ะ โมตอสห้องครูนุ้ยค่ะโมตอส
มาตรงนี้ก่อน
น้องอันนา อันนาห้องครูนุ้ยค่ะ
ไม่มองหมาม้าเลยอ่ะ